ต้องใส่แมสป่ะ
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้ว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  มันช่างน่าตื่นเต้นเหลือเกิน นี่ครับผม อะไรอ่ะมายังอ่ะ
มาแล้วเนี่ย
อันนี้แหละจะได้รีวิวสักที นี่นะครับผมเดี๋ยว เอามือปิดบ้างดิบ้านเลขที่มึงอ่ะนี่นะครับผมก็เป็นเสื้อนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่านะครับก็จะให้ดูจริงๆว่าเราไม่ได้เมคนะเพราะมันมาเพิ่งมาส่งจริงๆนะครับ เพิ่งมาส่งจริงๆนี่เห็นปะรถนี่นะครับก็จะเป็นคันที่ไลน์แมนเขาร่วมอยู่หรือเปล่านะมาส่งพวก กล่องมาส่งพวกเสื้อนะครับผมนะ นี่ก็คันใหม่นะ เดี๋ยวจะมีคลิปขับกับเพื่อนด้วยนะครับผมเอาไว้ในอนาคตนะน่าจะอีกอาทิตย์2อาทิตย์แล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวมารีวิวกันเลยดีกว่าไหนมาดูหน่อย วิธีดูแลแกะเลยไซส์อะไรเนี่ยไซส์ M
ไซส์ M น่าจะพอดีนะถ้าไม่พอดีเอาไปหาแลกก็ได้นะ
แกะ จะแลกที่ไหนล่ะ
ในกลุ่มไง
อันนี้ของผมนะอันนี้ของผมไซส์6XL ไหนเรามาดูกันหน่อย มันก็ ไม่มีอะไรแตกต่างเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่ว่าโลโก้มันจะหายไปนะครับโลโก้ของลาล่านะครับหายไปแล้วนะ หายไปแล้วเสื้อนี้ก็ แถบ ไหนลองมีกระเป๋ารับอะไรไหมดูดิ มีกระเป๋ารับปะ
ไม่มีนะ
ปกติมันจะมีข้างๆนี่ไงถ้าจำไม่ผิดมันจะมีข้างๆนะครับผม มีปะ ไม่มีนี่ไงนี่มีกระเป๋าข้างๆน่าจะแบบเดิมนะครับแบบเดิม
อ๋อ ข้างเดียว มีข้างเดียว
น่าจะแบบเดิมแต่เปลี่ยนโลโก้ไม่มีของตัวลาล่านะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะ ไอตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่เลยนะ จะเป็น แบบของเก่านะครับผม
ไซส์ M พอดีเลย
มึง ได้เปล่า ได้เน็ตเก้พุงออกกูบอกให้เสื้อตัวใหญ่กว่านี้หน่อย
เนี่ย ไซส์ M มันยาว
เอาแกะ
ไซส์ L อ่ะ
นี่เดี๋ยวเป็นตัวอย่างนะครับของ
แป๊บนึงดิใจเย็นดิ
ลาล่ากับไลแมนนะครับ
อ๋อนี่คือมึงสั่งมานานแล้วเหรอ
แต่ไม่ได้แกะเลยกะจะไว้ขาย เต็มดีๆหน่อย รุ่นเก่าๆน่าจะแพงเกือบพันยังไม่ได้แกะเลยดู นี่เห็นไหม 6X 4XL นะครับผมชอบใส่สบายๆเห็นไหม การออกแบบคล้ายกันมากเลยนะแต่ว่าตรงนี้มันจะมีแถบนะครับของ LINE MAN จะมีแถบ ของ LINE MAN กับลาล่าจะไม่มีแถบนะครับแต่ว่าทรงเดียวกันเลย นะครับไม่ต่างกันเท่าไหร่ นะ เห็นไหม ก็แค่เอาโลโก้ตัวนี้ออกนะครับนะมันก็จะเป็นเหมือนกันเลย
มีรูปด้วย
<laughs>
รูป
รูปก็ต่างกันหน่อยไอ้นี่มีหมวกไอ้นั่นหมวกธรรมดา หมวกธรรมดา
หัวมอไซค์ไง
กับหมวกมอไซค์นะครับ แต่ลายไม่แตกต่างกันแค่เพิ่มแถบขึ้นมานี่เองแล้วก็กระเป๋าข้างในผมบอกเลยน่าจะเหมือนกันแหละ รูดหน่อย ข้างในแตกต่างกันหน่อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นมีสีขาวๆบอกว่ามีกระเป๋าลับนะครับ แต่ของตัวเสื้อตัวนี้ไม่มีนะครับ เป็นเสื้อ เดียวกันเลยนะ เนื้อเดียวกันเลย <laughs> เท่าไหร่นะซื้อมาเท่าไหร่ของเองซื้อมาเท่าไหร่
490
490นะครับ ก็บอกตรงนี้นะครับ เผื่อใครไม่รู้นะครับ การซื้อเสื้อนะครับ สามารถซื้อเสื้อกับกล่องได้ในLINE MAN Rider นะครับผมแค่ทักแชทไปปุ๊บเขาจะมีให้ตัวเลือกเขาบอกเขารู้อยู่แล้วว่าคนใหม่ต้องหาการหาซื้อนะครับนะเขาก็แปะไว้แล้วมันเป็นอัตโนมัตินะครับ แค่เข้าไปปุ๊บก็เลือกได้แล้วนะครับ ว่าจะเอากล่องพร้อมกล่องกับเสื้อไหมก็จะลดประมาณ100 บาทนะครับผมนะก็ซื้อกันได้นะครับผมก็น่าจะมีแค่นี้มั้งเนาะไม่มีอะไรเฮ้ยของผมนี่ของผมซื้อไม่ใช่ซื้อดิ ทำภารกิจผ่านนะครับ70 งานนะครับเขาก็จะได้เสื้อกับกล่องมานะครับผม โอเคแกะเลย ไซส์ 6XL
มึงจะเอาใหญ่ไปป่ะ
ใหญ่ไปเลย โอ้ไลแมนกินดีอยู่ดีจะตาย ถ้าไม่ใส่ก็เอาไว้ขายอะ
มึงแก่แล้ว
เพราะว่าบางคนเขาอยากได้เขาร้อนเนี่ยอยากได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยครับผมดูใหญ่มาก
มึงใหญ่เกิน
ใหญ่สุดๆโอ้โหต้องเหยียบมาขนาดนี้เลยนะใหญ่มากใหญ่มากนะ โอเคเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะครับอ่ะ
ดูถ่ายอ่ะ
ใส่ดีๆใส่ดีๆ โอ้โหสบายครับ สบายเลยขับแล้วปิวแน่นอน
ใหญ่เกิน
เสื้อปิวเลยอ่ะ เขาไม่เห็นพุงเราด้วย เห็นไหม เต็มที่เลยเนี่ยดูดิเสื้อยังไม่เห็นเลย ก็ใส่ได้นะ นี่ฮะใหญ่มาก โอเคครับผมก็น่าจะมีแค่นี้มั้งเพราะมันก็ไม่มีตังแตกต่างเสื้อมาเขาก็ทำค่อนข้างดีนะดีเลยอ่ะไอ้นี่ผมได้ฟรีนะได้ฟรีมาก็ดีเนื้อผ้าดีใช้ได้ดี นี่มีกระเป๋าตรงนี้ด้วยนะเฮ้ยมีด้วยเหรอไอ้ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ของ LINE MAN อ๋อมี เรียกว่าโอเค อ๋อมีความแตกต่างด้วยตรงนี้มีซิปใช่ไหม ซิปแต่ของเก่า LINE MAN ของเก่าไม่มีซิปแต่เป็นกระเป๋าอย่างเดียวเห็นปะไม่มีซิปนะครับผม น่าจะหมดแล้วความแตกต่างแล้วก็มารีวิวเสื้อแค่นี้นะครับผมนะ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ซื้อตรง LINE MAN นะครับไรเดอร์นะครับสามารถซื้อได้
เห็นตอนนี้เหมือนเสื้อจะหมดอยู่มั้ง
อ๋อเสื้อหมดแล้วเหรอ
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจเห็นมันเพิ่มในตะกร้าไม่ได้เพิ่มได้แต่กล่อง
อ๋อ ดูในแต่กล่องก็แสดงว่านั่นแหละครับ
แต่ ต้องรออาจจะรอ
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือไลน์แมนเขาก็รับอาทิตย์เกือบอาทิตย์ละครั้งมั้งนะครับผมแล้วก็คนขับค่อนข้างเยอะแล้วก็มันไม่มีกิจกรรมแจกนะครับถ้ามีกิจกรรมแจกก็คนใหม่ผมบอกตามตรงได้ลำบาก
ตอนนี้มีกิจกรรมวิ่ง70งานได้300
แต่ทีมงานได้300แต่ไม่ใช่เสื้อไง นะครับก็คนใหม่ถ้าจะเป็นกิจกรรมตัวงานแบบว่าพวกรุ่น limited นะครับที่จะเป็นแถบสีแดงๆนะครับถ้าผมหาตัวอย่างมาได้นะผมจะแปะให้ดูนะแถบสีแดงๆเนี่ย เท่าไหร่นะติด top มั้งครับติด top แล้วก็สุ่มได้ครับก็คือแต่ละงานเนี่ยเราก็มาจับฉลากนะครับก็ผมก็คงไม่หวังหลัก โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม